สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องรีวิวนิยาย by Style อินดี้ นะคะ คือนิยายนะคะ นิยายจีนแปล นิยายจีนโบราณนะคะ นิยายวายอ่ะช่องนี้เลย เพราะว่าถ้าเป็นนิยายรักใคร่หญิงกับชายเราไม่อ่านค่ะ เราอ่านแต่นิยายวาย มันให้มันอาจจะ คือนิยายวายก็ต้องอ่านจีนโบราณนะคะ <laughs> คือความชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนส่วนอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้ กลับมาพบกันกับเล่มสองของเรื่องใครว่าข้าแกล้งอ้วนหืมนะคะ เจ้านกน้อยตัวอ้วนกลมนะคะ งานเขียนก็คือปูซื่อเฟิ่งตงนะคะ เป็นคนเขียน แปลโดยศรีตการนะคะ คือภาพสวยมากเล่มเนี้ยให้อารมณ์แบบ เขาใส่ชุดแต่งงานด้วยนะ เล่มสองเนี้ยค่ะ เป็นหน้าปกนะคะ ใส่ชุดแต่งงาน อืม สีแดง คือสวยเลยแหละค่ะ ทีนี้เล่มสองเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าเขาพัฒนาความสัมพันธ์อะขึ้นมาได้ดีมาก แล้วก็น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆค่ะ <laughs> น่ารักจริงๆนะ เพราะว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาคุยกันน่ะ เขาน่ารักค่ะ แล้วก็เป็นนิยายที่แบบว่า คือเล่มหนึ่งน่ะ มันจะตัดสลับภาคกันใช่ไหมคะ เป็นปัจจุบันอดีต ปัจจุบันอดีต พอมาเล่มสองมันก็ยังจะสลับอยู่นะคะ แต่มันจะไปสิ้นสุดประมาณกลางๆเล่มนะคะ แล้วมันก็จะเข้าสู่โหมด อ่า ปัจจุบันเลย อืม เขาก็จะ เขาก็จะตัดไปที่ปัจจุบัน เขาจะเล่าดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในเล่มเนี้ยพระเอกนะคะ องค์มหาเทพจะเริ่มรู้ละว่าตัวเองเนี่ย เป็นใครนะคะ เกิดมาชาติที่แล้วอะไรยังไง เขาก็เริ่มสืบเสาะหาแล้วนะคะ เริ่มจะมีอารมณ์หึงหวง อืม ปกติเขาไม่เป็นนะคะ เล่มหนึ่งเขายังจะไม่เป็น แต่ก็จะตามน้ำตามเนื้อ แต่พอมาเล่มสองนะคะ อารมณ์เขาจะแปรเปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าเขาเริ่มหวั่นไหวแล้วนะคะ กับนายเอกเจ้าตัวอ้วนของเราน่ะ ทีนี้ พอ พอเริ่มหวั่นไหวนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ก็คือหมากกระดานดารานะคะ มันจะยากที่จะควบคุม เพราะว่าส่วนมากแล้วจะใช้คนที่แบบ คนที่จะสามารถควบคุมได้ต้องไม่มีอารมณ์ อืม ต้องไม่มีอารมณ์ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไร้อารมณ์นะคะ รักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ย อืม อารมณ์ทั้งเจ็ดจะไม่เกิดขึ้น แต่พระเอกของเรานะคะ เริ่มจะ มีตรงนี้แล้ว เพราะว่ามีนางเอกเข้ามา อืม มันก็จะเกิดเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าไม่ดราม่าเลยนะคะ ต้องบอกว่ามัน มันไม่ค่อยมีเรื่องดราม่าค่ะ อ่านไปแล้วมันก็จะยิ้มไป อ่า ฉาก เอ็น ซี ไม่ได้หวือหวา แต่มันจะทำให้เราแบบกระหยุมกระหยิมนะคะ เออ เขาจะจุ๊บกัน เขาจะโน่นนี่กันบ่อย อืม เขาจะกอดกันบ่อยนะคะ ทีนี้ นายเอกนะคะ ก็จะ อ่า แปลงร่างได้ชำนาญขึ้นนะคะ เขาก็จะแปลงร่างได้เก่งขึ้น เขาก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ยได้วันละหลายครั้ง ซึ่ง ซึ่งในเล่มหนึ่งนะคะ เขาเพิ่งจะ เขาเพิ่งจะฝึกใช่ไหมคะ มันก็จะวันละครั้งใช่ไหม แต่พอมา พอมาเล่มสองนะคะ เขาก็จะเก่งขึ้น แล้วทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์นะคะ <laughs> ต้องบอกว่านายเอกเนี่ยเป็นคนที่ปากดีมากเป็นนกปากดีน่าตีมากค่ะเพราะว่า บางครั้งนะคะพูดกับมหาเทพแบบหนึ่งแต่พอไปพูดกันกับเพื่อนหรืออะไรเนี่ยเขาจะขี้โอ้อวดแล้วก็จะพูดของเขาไปเหมือนแบบ ไร้สาระนะคะบางทีก็น่าตีจริงๆนะเออทีนี้มหาเทพนะคะก็จะแปลงร่างเป็นนกน้อย คือเหมือนกับนายเอกเลยค่ะเป็นนกตัวกลมแต่ว่าเป็นเฟิ่งหวงสีดำนะคะแล้วก็ ไปเที่ยวเล่นกับนายเอกนะคะไปดูว่านายเอกทำอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละวันอืมเขาก็จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะพระเอกในเล่มนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็แปลงเป็นมหาเทพเดี๋ยวก็แปลงเป็นนกนะคะเขาก็จะ นั่นแหละเหนื่อยนิดนึงนะคะทีนี้มันก็จะมี <coughs> เหตุการณ์อ่ะทีนี้เราจะเล่าฉากที่เราประทับใจละมันจะมีฉากหนึ่งค่ะ คือพระเอกเนี่ยจะจัดงานวันเกิดใช่ไหมคะใกล้ถึงวันเกิดขององค์มหาเทพและทุกที่ทุกทางเนี่ยทั่ว สามพิภพเนี่ยก็จะส่งของขวัญขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่พระเอกนะคะหลายหมื่นปีมาไม่เคยที่จะเปิดดูของขวัญเลยอ่าเอาไปเก็บไว้คือกองพะเนินเติงตื้นไม่ว่าจะเป็นคือส่งมาให้มหาเทพนะคะมันต้องมีสิ่งของดีๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่เคยแกะเลยค่ะอ่าเจ้านกน้อยเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะ งั้นข้าขออาสาไปตรวจดูได้ไหมแล้วก็เนี่ยต้องตกลงกันก่อนนะถ้าอะไรมีค่าข้าขอไปขายเพื่อที่เราน่ะจะได้เก็บเงินไว้ใช้ เพราะว่าท่านน่ะค่อนข้างใช้เงินเปิบอะไรอย่างเงี้ยใช้เงินมือเติบไงคะทีนี้ เขาก็เลยคือนายเอกนะคะน่ารักมากเขาหาเงินเก่งค่ะเขาจะอยากทำธุรกิจโน่นนี่นั่นอยู่ที่แดนสวรรค์นะคะแต่ก็ยัง อ่านิสัยขยันขันแข็งหาเงินแล้วเขาก็จะชอบพูดว่าก็ข้าน่ะแต่ก่อนข้ายากจนอ่าเขาจะอ้างอย่างนี้ตลอดว่าแต่ก่อนเขาเป็นนกที่ยากจนข้นแค้นอืมเขาจึงต้องขยันหาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสามีใช้เงินเก่งคือน่ารักมากแล้วนางก็เลยบอกว่า ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือน คือนายเอกก็ร้ายนะคะพระเอกก็ตามทัน <laughs> นายเอกจะร้ายแบบว่า จะชอบแบบ คือนางเอกคุยโวค่ะ เรื่องเนี้ยนางเป็นคนที่ชอบคุยใหญ่ เออ เวลาอยู่ลับหลังพระเอกอย่างเงี้ยค่ะ นางจะแบบว่า พูดพูดสไตล์อีกแบบหนึ่งแต่ใด ๆ คือนางรักรักสามีนางมากนะ นางเรียกสามีนางว่าสามีสามีตลอดนะคะ แล้วก็ให้เกียรตินะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ มันก็จะไปเรื่อยๆแล้ว เล่มนี้ก็จะจบ จบอยู่ที่ พระเอกนะคะ จะเริ่มจะเริ่มอ่อนกำลังลงใช่ไหมคะ แล้วเขาจะต้องใช้เลือดตัวเองนะคะ เหมือนเข้าไปมีส่วนที่จะยับยั้งกระดานหมากดาราให้มันให้มันสามารถควบคุมได้ ทีนี้กรีดนะคะกรีดแขนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันทำให้ร่างกายเขาอ่อนแอลง อืม แล้วทีนี้มันก็ยังมีกลางวันเขาก็ยังต้องเป็นนกสีดำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าใดๆคือน่าอ่าน อืม น่าอ่านจริงๆค่ะ เอาไปอ่านไปตามอ่านเองค่ะ เล่มสองก็สนุกนะ เรื่องเนี้ย มันก็จะสนุก คืออันนี้ก็คือรีวิวเนาะ แต่ถ้าพูดลึกลงไปเยอะกว่านี้ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะคะ ไม่ ไม่พูดถึงรายละเอียดยิบย่อยแล้วกัน แต่ก็จะเล่าแบบเปรยๆไกลๆไปนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แต่การันตีอีกเสียงหนึ่งว่าเล่มสองเนี่ยก็สนุกไม่แพ้กัน แล้วมันจะเข้มข้นขึ้นนะคะ คือความสัมพันธ์ของเขาสองคนอ่ะ มันจะ มันจะแน่นขึ้น อืม โอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว สำหรับวันนี้ค่ะก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเล่มสามจะเอามาลงให้นะคะ กำลังอ่านอยู่เล่มสามเนี่ย ค่อนข้างน่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะที่อ่านจบพอดี เล่มสามก็จะน่ารักมากขึ้นหน่อยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ ขอบคุณค่ะ